ครับขบวน 946 นะครับ พิเศษโดยสาร
ขบวน946นะครับ เอาจากสถานีกาญจนบุรี
ต้นทาง น้ำตกกรุงเทพนะครับ
น้ำตกกรุงเทพครับ
แล้วเพิ่มกั้นลงนะครับ เรามาดูนะครับว่าเป็นรถ จักรอะไรนะครับ เป็น Alsthom แน่นอน
ออกจากสถานี
มาดูเครื่องครับ ครับ Alsthom นะครับ เครื่อง MTU
ครับ ต้องครับเครื่อง MTU
4144 นะครับ ครับ 4144 มาแล้วผ่านเครื่องกั้นอู่ทอง
ตอนนี้ก็ดูทองครับขบวน946นะครับ
ครับท้ายดีนะครับท้ายดี
กรุงเทพนะครับ ทางด้านทองครับ
ครับขบวน 258 นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ ตอนนี้เครื่องกั้นอู่ทอง เปิดเสียงครับ มาครับ
ขบวน258นะครับต้นทางน้ำตกปลายทาง
เครื่องกั้นกำลังลงครับ กำลังลงครับ
ครับลงครับ
สองฝั่งครับ
จากอันต้อมครับ
เป็น Alsthom นะครับ
แล้วก็ลงเรียบร้อยครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหมายเลขอะไรครับ มาแล้วครับ เครื่องแคทนะครับ
เครื่องแคทครับ
4133นะครับ
ต้องครับ
ขายเรียบร้อยครับ รถไปได้